ถ้าคุณฝันเห็นพญานาคสีขาว ในความเป็นจริงแล้วนั่นหมายถึงอะไร การฝันเห็นพญานาคสีขาวคือหนึ่งในนิมิตที่บริสุทธิ์และสูงในทางธรรมมากที่สุด ไม่ใช่เป็นความฝันของบุคคลทั่วไป แต่มันคือสัญญาณของการชำระจิต การถูกคุ้มครองด้วยความเมตตา และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณค่ะ และความหมายหลักของพญานาคสีขาว พญานาคสีขาวหมายถึงพลังแห่งความบริสุทธิ์ ความเมตตาและแสงธรรม ไม่ใช่พลังอำนาจแบบเข้มข้น แต่เป็นพลังที่นิ่ง สงบและปกป้อง สีขาวหมายถึงธรรมะบวกการปลดกรรมบวกการเริ่มต้นใหม่ มักจะมาเมื่อดวงจิตพร้อมที่จะวางอดีตแล้วค่ะ ทีนี้การถอดรหัสตามลักษณะความฝัน ถ้าคุณฝันเห็นพญานาคสีขาวสง่างาม นิ่ง สงบ นั่นหมายความว่าชีวิตของคุณกำลังถูกคุ้มครองจากภัยเงียบ แม้ไม่เห็นผลทันตา แต่คุณจะรอดในจังหวะที่สมควรจะพัง ถ้าคุณฝันเห็นพญานาคสีขาวเรือง แสงนวลนวลและอยู่ในที่หมอก นั่นหมายถึงเป็นนิมิตแห่งการชำระกรรม สิ่งที่หนักจะค่อยๆคลี่คลาย โดยไม่ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดค่ะ และถ้าคุณฝันเห็นพญานาคสีขาวเข้ามาใกล้แล้วโอบล้อม หรือเลื้อยผ่านตัว นั่นหมายถึงการให้อภัยเกิดขึ้นทั้งจากผู้อื่นและจากดวงจิตของคุณเองค่ะ ถ้าในฝันคุณฝันแล้วคุณรู้สึกสงบ โล่ง เบา หรือน้ำตาไหล นั่นคือน้ำตาแห่งการปล่อย คุณกำลังวางในสิ่งที่คุณแบกไว้มานานหลายภพชาติค่ะ ถ้าความฝันนั้นชัด แต่ไม่พูด ไม่ขยับ นั่นหมายถึงพญานาคสีขาวไม่ได้มาเพื่อสั่ง แต่มาเพื่ออยู่เป็นพยานว่าคุณผ่านบททดสอบนั้นแล้วค่ะ แล้วพญานาคสีขาวมักจะมาปรากฏกับใคร กับคนที่มีหัวใจอ่อนโยน แต่ผ่านความเจ็บลึก กับคนที่กำลังให้อภัยตัวเอง หรือให้อภัยกับใครบางคนได้จริงๆ กับคนที่กำลังจะมีหน้าที่เป็นผู้เยียวยาหรือเป็นผู้ครองใจผู้อื่นค่ะ และนี่คือข้อควรระวังหลังจากที่คุณฝันเห็นพญานาคสีขาว อย่ากลับไปยึดติดกับอดีต อย่าปล่อยให้ความโกรธเล็กๆกลายเป็นรอยด่างของหัวใจ อย่าดูถูกพลังงานอ่อนโยนของตัวเอง พลังงานของพญานาคสีขาวอ่อนโยน แต่ศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ และมีข้อแนะนำจากสายญาณนะคะ หลังจากที่คุณฝันเห็นพญานาคสีขาวแล้ว ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับน้ำความสะอาด หรือการช่วยชีวิต เช่น การปล่อยปลา การล้างห้องน้ำ การบริจาคน้ำดื่ม แล้วให้ตั้งจิตว่า ขอให้ใจนี้สะอาด พอที่จะรับแสงใหม่ของชีวิต บางความฝันไม่ได้มาเพื่อให้คุณรู้สึกพิเศษ แต่จะมาบอกเพื่อว่าคุณปลอดภัยแล้ว และก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบกอะไรอีกแล้วค่ะ กดติดตามไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะฟังเรื่องราวลี้ลับแบบนี้อีก ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงใจได้รับพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์